สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม บรรยากาศตอนแลงๆ ครับพี่น้อง ไร่นาสวนผสมนะครับ กานต์ชัย ลําเพลิน โอ้ บรรยากาศดีนะครับ อากาศดีมากๆ เลยนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง พออัน บ่อันคลายเครียดพี่น้อง เบิ่งข้าวพี่น้องเอ้ย ข้าวงามขนาดเลยพุ้น พี่น้องนะครับ มื้อนี้เลาะสวนยามแลงๆ นะครับ โอ้ บรรยากาศดี ข้าวงามแล้วพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ น้ำเต็มพี่น้อง โอ้ มันตัดหญ้าเว้ย พุ้นพี่น้องตัดหญ้า แปนว่าซั่นพุ้น โอ้ พุ้น สวยงามมากเลยนะครับ น้ำหลาย ฝนตกซุมื้อแล้วพี่น้อง แปนแล้ว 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 พุ้น ฮ้อนบ่ <laughs> เออ นี่ครับพี่น้อง เขียวขจีครับ ข้าวน้ำซ้ำปลานะครับ พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ สระปลานะครับ ปลาลงไปหลายอยู่ นี่ก็ตัดทำความสะอาดหมดแล้วครับพี่น้อง แถวนี้ก็ โอ้ โอเคเลยครับ พุ้น โอ้ บักนาวพี่น้องเอ้ย บักนาว ปาด หมากนาวครับ นี่หมากนาว หมากนาว เดี๋ยวสิเอาปุ๋ยมาใส่พี่น้อง บ่อึดแนวอยู่แนวกินดอก พุ้นมีแต่หน่วยใหญ่ๆ สุดยอดเลยนะครับ ป๊าด พี่น้องนี่ดกขนาดเลย พุ้น ดกมากเลยนะครับ กินมะนาวนะครับ ทุกเช้า กินกับน้ำรงน้ำร้อน อันนี้สวนจะเป็นสวนมะนาวนะครับ มีสวนมะนาว มีข่าตะไคร้ มีทุกอย่างครับ โอ้ อากาศแดดฮ้อน พริกแล้วก็มีนะครับ พี่น้องเพิ่นตัดหญ้า ตัดหญ้านะครับ โอ้ เบิดแนวอยู่แนวกินดอกพี่น้อง พุ้น ปาด แปนขนาดเลย สุดยอดมากเลย อันนี้ก็จะเป็นต้นนั้นมังคุดนะครับ แตกยอดสนั่นแล้วครับพี่น้อง ปลูกได้จักปี พอปีบ่ พอปี ฝั่งนี้ยังไม่ได้ตัดนะครับ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งอันต้นทุเรียนใหญ่ โอ้ น้ำพี่น้องมึงเนี่ย ดินดำน้ำซุ่มขนาดเลย ฝนตกหนักครับเมื่อคืนนี่ครับ ข้อยก็เจ็บคอแล้วพี่น้องเอ้ย ไลฟ์สดร้องเพลง โอ้ย นี่ครับ นี่ก็ต้นใหญ่มากนะครับ ทุเรียนตรงนี้ปลูกเป็นนะครับ ไม่ตายนะครับ เพราะดินมันดี เนี่ย ต้นบักใหญ่เลยพี่น้องนี่ ต้นนี้ประมาณ 2 ปีกว่า เกือบ 3 ปี อีกปีกว่าก็ได้กินแล้วพี่น้องนี่ พยายามใส่ปุ๋ยหลายๆ นะครับ พยายามใส่ปุ๋ยหลายๆ เดี๋ยวก็ได้กินครับ ใส่ปุ๋ยหลายๆ นี่ บ่แม่นว่าอันเว้าเล่นเด้อพี่น้อง ต้นนี้ 3-4 ปี 3 ปีกว่านี่ เนี่ย บ่แน่เด้เนี่ย ปีหน้าอาจสิหมากนี่ ใส่ปุ๋ย พยายามใส่ปุ๋ย เพราะว่าบางอาทิตย์ที่แล้วผมก็หว่านปุ๋ยไปแล้ว เนี่ย แตกยอดซะนั้นนะครับ ต้นเล็กๆ ก็เสริมขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ ปลูกเสริมขึ้นมาเรื่อยๆ ต้นน้อยต้นใหญ่ อันนี้ลำไยก็ยังหมากปีนี้ ปีนี้เพิ่งหมากครับนี่ ชิม หวาน เงาะ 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 เดี๋ยวให้ไปเบิ่งทุเรียนทางนี้ ไฮไลท์นะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ก็แตกยอดสนั่นนะครับ ต้นใหญ่ แล้วก็มาพวงนี่ พวงนี้ปลูกใหม่นะครับนี่ ว้า แตกยอดพี่น้อง แตกยอดนะครับ โอเคครับ ไม่ตาย ไม่ตายสักต้นครับ อันนี้ก็แตกยอดแล้วครับ สวยงามมากเลยครับ เลาะสวนยามค่ำๆ ยามแลงๆ ต้นกล้วยกำลังเกิดพี่น้อง พุดปาด ทุเรียนอยู่ที่ประมาณ 40-50 ต้นครับ นี่ นี่กำลังแตกนะครับ ทีแรกว่าสิตัดถิ่มนะครับตัวนี้ เพราะว่ามันหัก ก็เลยมันแตกยอดขึ้นมาอีกครับพี่น้อง เอาปล่อยไป ตัวนี้ก็ต้นใหญ่ขึ้นมานะครับ อันนี้ปลูกปีที่แล้วนะครับ จะปลูกปีที่แล้วนะครับ ซุมนี้ ลิ้นจี่ เดี๋ยวสิ้นเดือนก็จะใส่ปุ๋ยอีก โอ้ อันนี้แฮงแตกงามพี่น้อง อันนี้แฮงแตกงาม สุดยอดเลย ซัดขึ้น ซัดขึ้นขนาดเลยพี่น้อง ทุเรียนถืกฝน ถืกน้ำ ฝนตกทุกมื้อครับ บ่ต้องห่วงเรื่องน้ำ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำเลยนะครับ แตกยอด สุดยอดอีหลี มีความสุข พุ้นพี่น้องแฮงแตก โอ้ งามงาม บ่แม่นเว้าเป็นเด้พี่น้อง แตกอีหลี พริกก็มี มันมีต้นหนึ่งว่า ใบมันหล่นหมด ข้อยว่ามันตาย มันตายบ่น้อ นี่ครับพี่น้อง ถ้าสมมติว่าเราใส่น้ำใส่ปุ๋ยนี่ บ่ต้องมาดูแลมันหลาย ขอให้น้ำมันมีตลอด ขอให้น้ำมัน อุ้ย แตกยอด โอ้ ไม่ตาย ไม่ตาย แตกยอดแล้วครับผม ขอบคุณครับที่ไม่ตายครับผม ไม่ตายนะครับ สรุปไม่ตายนะครับ ผมเห็นใบมันหล่นเหมือนผมนึกว่ามันตาย สรุปแล้วไม่ตายครับ รอด คุณได้ไปต่อนะครับ คุณได้ไปต่อครับผม สุดยอดมาก คุณสุดยอดมาก สรุปแล้วก็โอเค ไม่ตายสักต้นนะครับ เดี๋ยวจะให้ปุ๋ยนะ ต้นนี้แฮงงามพี่น้อง ต้นนี้สวยงามมากเลย มันอยู่ดินโพนเนาะ มันเลยงามครับ โอ้ แดดดีพี่น้อง มันได้ปลูกปีที่แล้วครับ ซุมนี่ แถวนี้ปลูกปีที่แล้วนี่ เนี่ย ปลูกปีที่แล้วนะครับ ซุมนี่ปลูกปีที่แล้วนะครับ อู้ ต้นนี้แฮงงาม เอา สุดยอดครับ สรุปแล้วโอเคทุกต้นเลยนะครับ โอ้ ข้าวก็งามขนาดพี่น้อง ป๊าด ออนซอน พุ้น นี่พี่น้อง โอ้ย น้ำ เข้าไหม เอา ซุ่มเย็น ซุ่มเย็น ผักขะแยงนี่บอ ข้าวสวยมากนะครับ แดดคัก แดดแน่ เอา ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยพี่น้องนะครับ ปัดแสนละ โอเคมากเลย ย่างขาให้เหงื่อออก มันจังสิได้ฮ่ม เอา ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องนะครับผม อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาเลาะสวนนะครับ สวัสดีครับผม